จริงเหรอ
เออ
จังวะ
เมื่อก่อนพันเดียวตอนที่กูไป
จอดตรงนี้ไหมหรือว่า
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
แค่แค่เห็นบันไดก็เหนื่อยแล้ว ตอนลงไปเท่าไหร่
โอ้โห อันไหน
น้ำมันลดไง
อ๋อปกตินี่น้ำมันจะมาถึงแบบสูงขนาดนี้เลยเหรอ
เออ
เยอะเนี่ย น้ำไม่น้อยกว่าเดิมอีก
ครับ
ว่าง ว่างครับป่ะ
Enjoy enjoy อะไรอะน้ำอะ
ฝาเลยครับถึงเรือ ร้อย ร้อยเรียบ ไม่พ้น
ตัดเหล็กนี้ออกเลยพี่ตัดเหล็กนี้ออก
ไม่พ้น
เหมือนกันใช่ปะ
ไม่พ้นนะหนึ่ง
แม่
เออ สองตัวเลยอ่ะ
กูไม่เอาอยู่ที่มือไป
วันนี้ดูอากาศแล้วร้อน น่าจะมาช่วงบ่าย มันตกติดต่อกันมาสองสามวันแล้ว
เฮ้ยถอดรองเท้าเดินก็ได้นี่หว่า ใช่ปะ มันไม่มีปูนแล้วใช่ไหม
ต้องหยินไง
อืม
เพราะวิวถ่ายรูปมันจะอยู่ที่ช่องลมเยอะเลยตอนนี้ น้ำตัวน้ำไหลผ่านทุ่งหญ้าอะไร
ฝั่งนู้นใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวเราจะย้อนกลับ
เราก็ได้เวลาเดินกันนะฮะ เดิน
หัว
น้ำป่าไหลหลากนะ
หนียังไงวะไอ้สัส
<laughs> นี่ไง เนี่ยญี่ปุ่นเขาสอนว่าถ้าเกิดน้ำป่าไหลมาวะแล้วเราหนีไม่ได้เขาบอกให้เราตั้งตัวเป็นหนอน
ยังไงวะ
ยังไงวะ
เกาะกัน
ใช่แล้วให้คนที่แข่ง
ยึดให้มั่น
ใช่
แล้วก็ไปด้วยกันเลยเหมือนอย่างข่าวไอ้นั่นอะที่เพื่อนสามคนเกาะกันแล้วก็พิวไปกัน
เออ อ๋อนี่ไง
เอ้ย มานะครับ
ใช่
โหไม่อยากอยู่สภาพไปเลยกับคนกิ้งตกไปอ่ะ <laughs> อุ้ย <laughs> เราจะลงไปข้างล่างกันนะฮะน้องๆ เห็นไหมมีรอยตีนทางนี้แสดงเขาเดินกันทางนี้นะ จากการคำนวณแล้วเราไม่มีผิดพลาด เออ รอด โอ้ยโอ้ยมีทางอยู่ครับ อุ้ย มีข้าวน้ำมันด้วยอ่ะน่าจะมันน้ำมันเรือนะฮะ โอ้ เฮ้ย ภาพ สภาพทางนี่คือแบบรันโพสมากนะฮะ โอ้ ไอ้ผีเสื้อยังสวยอ่ะ ว้าว โอ้โหแล้วนะฮะ อ่ะเราจะลองเปินไปตรงนู้นกันนะไป โอ้โจ
เดี๋ยวลื่นลงไปนะโบ๊ท
เออ เชี่ย ลำบากลำบนพี่ก็ทน น้อง ตามรอยตีนเข้าไปนะฮะสูตรเดิมเรา รอดหรือล่วง โอ้โหตรงนี้น่าจะน้ำลึกนะ จะขึ้นไปตรงนี้ก่อนนะครับ
ขึ้นมาได้ไหมน่ะ
ได้
นะคะ
เออ
ลมคือทางดูไปหนาจะ
เออ เออ โอเคครับเดี๋ยวเราก็จะ ไปอีกที่นะ ได้ถึงเวลาและเพลาแล้ว ยังต้องไปเอารองเท้าขึ้นกันนะครับรองเท้า ตัวนี้เละมากพอรองเท้ามาตั้งแต่จุดเมื่อกี้เนาะ เดี๋ยวรองเท้าคืนก่อนเด้อ เย่เย่ ถึงเรือแล้ว
ใช่ไหมวะ
โอ้
ใช่แหละ
โอ้
ขาด้วย
ดีกว่า
เอาน้ำมาดิ ยก
อ่ะถึงแล้วครับที่ที่สองสำหรับวันนี้เอ่ย
ลงไป
เอ้ย ไป มีตรงกระตรงตะกแตน ผีเสื้อฮึบ ขัน มันตอบอะไรล่ะ อัดอยู่ฮะ โอเคฮะ เราจะมาทำการล้างเท้ากันนะมันจะล้างหน้าเลยตรงนี้ เอ้ย อุ้ย เฮ้ย โอเคปลาไหนหนีไปนะ เราจะไปข้างบนกัน เก็บโทรศัพท์เราก่อน ที่เราทำร่วงน้ำเมื่อกี้ นะฮะ รออยู่ เฮ้ย ไปกันเถอะ ไป
ข้างบนอะ ถ้าขึ้นไปนะ
เอ้ยโอ้ยโอ้ยทางช่าง พูดรักกันตามเยี่ยงหนัก นั่นคือเรือเรา มันจะมีอีกว่าเนี่ย
ไหนบ้างคะ
จะมีเดินเข้าไปอีกว่า
จริงๆมันเดินเข้าไปลึกมากมันจะเจอน้ำตกไหลลงมาแต่ตอนเนี้ย หน้าน้ำมันน้ำมันไม่ได้ขึ้นมันก็เลยไม่รู้ว่ามันจะมีไหม แต่ถ้ามีน้ำไหลมาก็น่าจะมี
โอเค
ไปไหนเนี่ยไปถ่ายรูป
ไปนู่น
นู้นเดินเข้าไปบนนู้นเลยฝั่งทางหัวไอ้เดินขึ้นไปเนี่ย
โอเค เอา เดี๋ยวขึ้นไปอีก
ไปไป
ไปเดี๋ยวไปก่อนเลยดีกว่านะฮะ โอเคนะฮะเรา กลับ บ้านเรากันดีกว่าของคันนี้ แต่ตรงนี้ก็สวยเหมือนกันนะ เฮ้ย เนี่ยตรงนี้เดินแกถ่ายตรงนี้ได้อะลงไป
เดินขึ้นวะ
ฮะ
เราต้องเดินลงหรือเดินขึ้นวะ
เดินลงครับพี่ มันจะมีข้าวกันแหละแต่แค่แบบนี้ ทางง่ายๆนะครับเราจะเดินไปตรงนี้เรามานู่นเรามานี่เราไปนู่น
ผมไว้นะ
เริ่มปฏิบัติการ ชาลิโก้ฮะ โอ้ย ติงจัดทุบ โอ้โห เออ ทางช่างธุระกันดารนะฮะ นี้ โอ้โหไม้ใหญ่ ไม้ต้นตะเคียน ไป ไปกันต่อ ไปกันต่อ เฮ้ยเดินทางนั้นดีกว่าวะ เออ ตรงนี้มาล้อไปอย่างนี้ เออ ไหลยาว แต่ลงไปตรงนั้นกระโดดมาง่าย ฮึบฮึบ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบ เดี๋ยว แจ๋วแจ๋ว อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อึ๊บอึ๊บ โอ้นานเราไม่ได้ออกกำลังกายนะฮะเนี่ย มันก็จะเหนื่อยหน่อย ฮึบ เฮ้ย เฮ้ย ชวบชวบชวบ ชวบ ฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบ โอ้ ยอด ไปไหนแล้ววะ ยังอยู่นู่น มันขึ้นไปทางนี้ล่ะ กลับสู่พื้นผิวปกติ นู่นผีเสื้อเต็มเลยนะฮะ เฮ้
ไม่เห็นมีเลย บางคนเขาไม่เห็นต้องไอ้นี่เลย ไม่มาว่ะ
ขึ้นต่ำ
ไปไปไป
เพราะว่ากลิ่นตัวแรงเกินเลย
ไปละ
อ่ะว่ากลิ่น อ่า เร็วเราก็ถึงฝั่งฝันนะฮะ
เป๋ามึงอะ ลืมอะไรเปล่าดูดีๆ
เฮ้ย
เกลียดการขึ้นบันไดว่ะ
โจทย์เก่าอ่ะ
ร้อน
<laughs> โจทย์เก่า เอ้ย
เท้าไปอยู่
สบายฟ้าเราเดินมาอย่าง
อึ๊บไปไป go go โอ้
ลูกค้าเดินมาถึงไหนละ ที่จองเรือไว้เบอร์สิบสามนะครับผม
ไม่ได้จองค่ะ
ไม่ใช่ลูกค้าเดินมาถึงไหนแล้ว เดี๋ยวต้องผมประสานงานในคนจัดคิวด้านบนนะครับ มากี่ท่านครับ จะไปส่วนตัวหรือว่าจะไปรวมครับ
ไปดีกว่า
รวมได้นะครับผมเดี๋ยวแจ้งด้านบน ลูกสาวครับลูกสาว
โอ้ เยอะเหนื่อยว่ะ ชีวิต
ยายใช่
นรกของแท้
เอ้ย โอ้ ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้ว <laughs> ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้ว อีกนิดเดียว
เอาวีแชร์มารับกูดิ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย ไม่เห็นเหนื่อยเลยชิวๆ สบายสบาย แล้วเรา เย็นเย็น สบายสบาย ชิวๆนิดเดียว โอ้
กู้ภัยตามเลยนะ ใช่อ่ะ
พังอ่ะเพราะมันพัง
แล้วทำไมเขาไม่จอดอ่ะเขาไม่รู้เหรอ
ขับไปซ่อมหรือเปล่า
อ๋อ
ตรงนี้เหมือนไม่ไม่ค่อยมีว่ะ
เขาไม่ได้เหยียบแล้วไง
แล้วมันขึ้นเขา